ขณะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้มีการไปเข้าร่วมกันประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ แปดสิบ ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะโดยมีภารกิจพบเลขาธิการประธานสมัชชา ยู เอ็น และหารือรัฐมนตรีญี่ปุ่น รัสเซีย เพื่อชี้แจงปัญหาชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชานะคะพร้อมกับร่วมวงหารือ สี่ ฝ่ายเพื่อผลักดันข้อตกลงหยุดยิงค่ะ นายนิกรเดชพลางกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงผลการประชุมระดับสูงสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ แปดสิบ หรือว่า UNGA ของคณะผู้แทนฝ่ายไทยนะคะ ซึ่งภารกิจแรกของนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเป็นการหารือกับทางผู้แทนระดับสูงของรัฐสมาชิกต่างๆที่มีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนไหวในสหประชาชาติและตอบสนองต่อผลประโยชน์ของไทยในการบริหารสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ โดยนายสีหศักดิ์ได้พบหารือกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นในฐานะที่เป็นประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือว่าอนุสัญญาออตตาวาเพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นของไทยในการเดินหน้ากับกลไกคณะกรรมการส่งเสริมการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาเพื่อให้โน้มน้าวฝ่ายกัมพูชาให้ยุติการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาและกลับสู่การร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามที่ได้มีข้อตกลงในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี ระหว่างไทยและกัมพูชาครั้งล่าสุดอีกด้วยค่ะ